ผลฟุตบอลเมื่อคืนประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีค่ะ เริ่มด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะคะ คู่แรกเชลซีเสมอกับคริสตัลพาเลสด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ ฟอเรสต์ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สามต่อ หนึ่ง แมนยูแพ้ให้กับอาร์เซนอล ศูนย์ต่อ หนึ่ง แข่งไป หนึ่ง นัดก็จะเป็นแมนซิตี้นะคะ ที่อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางคะแนนรอลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับปีนี้ ต่อด้วยไทยลีกของเมื่อคืนที่ผ่านมีลงเตะอยู่ สาม คู่ค่ะ คู่แรกอุทัยธานีเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ด หนึ่งต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง การท่าเรือชนะอยุธยายูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สามต่อ หนึ่ง และแบงคอกยูไนเต็ดเฉือนชนะระยองไปด้วยสกอร์ สามต่อ สอง นัดนี้ เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา ก็ทำประตูให้กับแบงคอกได้ด้วยนะคะ ตารางคะแนนทีมใหญ่ๆ ยังพร้อมใจอยู่หัวตารางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่าเรือแบงคอกบุรีรัมย์เมืองทอง แต่ก็ดูกันระยะยาวค่ะ ต่อกันด้วย ด้วยลีกเอิงของฝรั่งเศสคู่แรกโมนาโก ชนะเลออาฟตรวจสกอร์ สามต่อ หนึ่ง นีสแพ้ให้กับตูลูสด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อ หนึ่ง แบรสเสมอ ลอสด้วยสกอร์ สามต่อ สาม โอแซ ชนะลอริยอง ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อ ศูนย์ อองเช่เฉือนชนะปารีส เอฟซี ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อ ศูนย์ เม็ดแพ้ให้กับสตาร์สบูกด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อ หนึ่ง น้องแพ้ให้กับเปแอสเช่ ศูนย์ต่อ หนึ่ง ต่อกันด้วยลาลิกาของสเปนนะคะ เซลตาแพ้ให้กับเคตาเฟ่ ศูนย์ต่อ สอง แอตเลติกบิลเบาโอ ชนะเซบียา ด้วยสกอร์ สามต่อ สอง เอราเซเดอัสปันยอล ชนะแอตเลติโกมาดริด สองต่อ หนึ่ง